ก่อนที่จะมีการแสดงในคืนนี้นะคะ เราก็จะมีการซักซ้อมแล้วก็สนุกสนานกันนะคะกับการที่เราจะมาร่วมการฉลอง
ใครขอดอกไม้ให้กับความทรงจำคะ
วันนี้เราก็จะเป็นคืนที่มีความสุขที่สุดในการเราฝึกอบรมเป็นคืนสุดท้ายนะคะที่เราจะมาร่วมสนุกร่วมแสดง
ใครขอดอกไม้ให้กับความทรงจำของไม้เดือนคะ ค่ะ
แล้วก็แสดงความพร้อมเพรียงความสวยงาม นักแสดงทุกคนเลยนะคะ ไม่มีใครเลยที่จะไม่ได้แสดงค่ะ นี่ก็งามมากเลยนี่สีอะไรคะ สีอะไรคะ สีแดงแสดงเรื่องอะไรคะวันนี้ สีแดงแล้วก็ ในสีแสดงเรื่องอะไรคะ
อ๋อเป็น ประเพณีวัฒนธรรม
อ๋อประเพณีวัฒนธรรมเดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นกันนะคะ
ทำกิจกรรมที่แสดงถึงความรักความสามัคคี ซึ่งได้เห็นได้ชัดเจนว่าตลอดเวลา 2-3 วันที่ผ่านมานะคะท่านมีความเข้าใจและก็ได้แสดงถึงความรักความสามัคคี เข้ากันเป็นอย่างดีนะคะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็ถือว่า ท่านได้ประสบผลสำเร็จในเรื่องการแสดงความรักความสามัคคี นะคะ ก็จะเป็นพลังที่จะสร้างสรรค์สังคมต่อไปก็ฝากความหวังในนี้ไว้กับท่านทุกท่านนะคะว่า ให้โลกรับรู้ว่าเราสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนนี้มีความรักมีความสามัคคีเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เหมือนกันนะคะ วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะขอเปิดกิจกรรมอำลาการแสดงของกิจกรรมอาสาสมัครรักษาดินแดนทุกท่านณบัดนี้นะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ยัง
กองยาวเราไทยแห่พวงมาลัยให้สุขสำราญ
ยาวยาวแล้วไทยพวงมาลัยให้สุขสำราญ
เราผู้บริการสนุกสนาน
มาเถิดพี่น้องมาร่วมกันร้องบรรเลง
อะไรพวงงาม
เราพยายามทำกัน
อะไรพวงงามเราพยายามทำกัน
กระทรวง
สำราญผู้เป็นประธาน
ไม่ถูกใจต้องขออภัยมาดีเอาสุดฝีมือการนี้
สุดฝีมือแค่นี้อยากทำให้ดีแต่ไม่มีเวลา แห่เอ้ยแห่ไปแห่พวงมาลัยตามรอบพอดีแห่เอ้ยแห่ไปแห่พวงมาลัยตามรอบพอดีคนไหนที่มีพวงมาลัยนั้นมา พุ่มดอกไม้ที่ใช้กันได้ ส่งให้ท่านประธาน ส่งให้ท่านประธานจะได้เกิดงานเฮฮา พี่น้องมาร่วมกันร้องเพลงสดชื่น สดชื่น ภาษา มาลัยพวงงามเราพยายามบางการ มาลัยพวงงามเราพยายามบางการ ส่งมาให้ท่านผู้เป็นประธานนั้นมา ไม่ถูกใจต้องขออภัยมาดี สุดฝีมือแค่นี้อยากทำให้ดีแต่ไม่มีเวลา เอ้ยแห่ไปแห่พวงมาลัยตามรอบพอดี แห่เอ้ยแห่ไปแห่พวงมาลัยตามรอบพอดีคนไหนที่มีพวงมาลัยนั้นมา ที่พุ่มดอกไม้ที่ใช้มาได้ ส่งให้ท่านประธาน ส่งให้ท่านประธานจะได้ร่วมงานเฮฮา ใจที่ได้มาพบกัน ความสุขสันต์ก็พากันมา ไม่มีความสุขใจในโลกา ที่มาลูกชาย ลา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  เอาเลย มั่วแล้ว ลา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  ลา สามคนสามคนสามคนตบต้นไม้จะตั้งเก็บกระชับอะไร
ไปนะคะเจ็บกระชังอะไร
ตบต้นไม้สี่คนตบต้นไม้สี่คนสี่คนสี่คน คนจบด้วยกันสี่ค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 นเร็วๆกันสี่ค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 นจบด้วยกันสี่คนเร็วๆกันสี่คน
ดินแดนที่สุขสันต์อาทิตย์ แดนอุดมด้วยทรัพย์สิน พื้นแผ่นดินทองของชาติไทย ดินแดนสวยประหลาดธรรมชาติเลอล้ำถิ่นใด มีลำธารน้อยใหญ่เพลินใจเมื่อยามได้ชม ตื่นตา มาน้ำตกผิวตกพื้นรมเสียงคืนคลั่นโครมที่คงอยู่ชั่วกาล ใส่โยกทำไหลน้อยสวยหยดย้อยและดูตระการสวยเอราวัณเมื่อถิ่นวิหารตราตรึง
ค่ะในนามของพี่เลี้ยงนะคะ เมื่อตอนรุ่นหนึ่งรุ่นสองเราก็มาดูแล ถึงแม้ว่าเราติดภารกิจกัน ก็จะบอกว่าพี่เลี้ยงทุกคนคิดถึงน้องๆทุกคนเลยค่ะ ยังไง ขอบคุณ ยังไงเราก็จะต้องมาร่วมกิจกรรมกับน้องๆอยู่แล้ว วันนี้นะคะ ด้วยความที่เราเป็นพี่เลี้ยงแล้วเราก็คิดถึงน้องๆมากเลยค่ะ ก็อยากจะบอกว่ากิจกรรมที่เราจะแสดงเนี่ย3 คนข้างหน้าเนี่ยเขาฝึกมาได้3 วัน ข้างหลังที่ยืนอยู่ 6-7 คนเนี่ยฝึกมาแล้ว3 เดือน เพราะฉะนั้นน้องๆดู เรายังไงนะเราไม่ดูว่าจะรำสวยหรือไม่สวย เราดูว่าเรารำแล้วทำให้น้องๆมีความสุขดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเชิญรับชมและรับ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เช่เช่ สำหรับงานบวชงานแต่งงานต่างๆจะหาไปรำหน้าสร้างครอบครัว กฐินผ้าป่านะครับจองได้นะครับ ปรบมือ
อืม สั่ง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 ว่าไง อืมสั่งสั่ง อะไร หัวหน้าขึ้นอยู่ข้างหน้า อันนั้นมันหัวหลัง เราอยู่หัวหน้า อ่า เอางงแล้วทีนี้งงแล้ว
ค่ายแล้วของเราน่าอยู่ ทุกคนใจดีทุกคน ใจดีทุกคน สีเขียวก็ไม่ซุกซน สีเขียวก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบมาอยู่ค่าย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 ของเราหรือชุมชนของเราเนี่ยตอนนี้มีอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างคะที่ท่านจะโชว์เรานะคะ
อ๋อ การทำดีนะคะ ที่บอกแล้วนะคะว่าเราไม่ได้หวังผลตอบแทนใด ๆ ทั้งสิ้น เราทำด้วยจิตใจสาธารณะ มีจิตใจที่ ชอบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีจิตใจเมตตา
โอ้ยดิฉันไม่เชื่อค่ะคุณต้องมีตัวอย่างให้ดิฉันดูนะคะ
อ่ะ อย่างเช่นนะคะ
ดิฉันไม่เชื่อเด็ดขาดค่ะ
เราไปทำความสะอาดให้วัดชุมชนประมาณนี้นะคะ
โอ้ยพูดอย่างนั้นดิฉันไม่เชื่อใหญ่เลยค่ะเพราะดิฉันอยากจะเห็นฉันอยากจะดูค่ะ
ไอ้คนรับบททิ้งขยะก็ทิ้งเรื่อยไป
เอาพาดิฉันไปดูสิคะ
อ่ะ ไปดูกันเอ่ย อยากเห็นคนที่ทำความสะอาดกระจกนะคะ ทำความสะอาดกระจก
พาดิฉันไปดูนะคะนี่เห็นอะไรนะคะ
เอ๊ะทำความสะอาดกระจกอย่างไรเหรอคะ ทำความสะอาดกระจกชัดๆหน่อยค่ะ
พาดิฉันไปดูอะไรคะ จะพาไปดูอะไรคะ
เก็บขยะด้วยนะคะ ทำความดีต้องครบวงจรนะคะ ช่วยเก็บช่วยกวาดช่วยล้างนะคะ บ้านเมืองจะได้สะอาดและน่ารัก
น้องที่มาจากค่ายเนี่ยโดนจ้างอะไรมาคะ
จากโซ่ น้องบ้านเราเคยทันรู้ที่เธอที่เคยมาลาย พวงมา ที่แต่ตา เพียงเลือกอย่างสุดท้ายขอให้ไทยคงอยู่ อย่า ท้อ ของไทยไม่ใจศัตรูแม้ใครสงครามต้องสู้เพื่อสู้นั้นจิตไทยงาม